สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับทุกๆวันศุกร์นะห้าสิบนาทีโดยประมาณก็จะมีผมนะครับจำนงชัยมงคลท่านอำนวยคังผาครับอดีตประธานวิปรัฐบาลท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมคิดเชื้อคงครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานี
เรามาเล่าทุกวันศุกร์
วัน ทุกๆวันศุกร์เราจะเจอกัน
ศุกร์ ศุกร์ที่แล้วเราช้าหน่อย
ฮะ
ท่านผู้นำกลับจากสหรัฐเล่นซะยาวเลย
ฮะ
ครับ
ศุกร์นี้ศุกร์นี้ไม่ได้ไปไหนก็น่าจะไม่นานมาก
เออ ครับจริงๆมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่เราอยากพูดคุยประเด็นที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งแล้วรัฐบาลก็พยายามออกมาปฏิเสธคือประเด็นกรณีที่อดีตนายกรัฐมนตรีท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร มาให้ความเห็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยของประเทศไทยจริงๆมันหลายมุมจะต้องพูดนะแต่ท่านออกมาในมุมคล้ายๆเหมือนว่าเอ๊ะประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นเพียงการจัดฉาก นะฮะเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็น เป็นการจัดฉากเพื่อให้ชาวโลกมองว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ความจริงมันยังไม่เป็นถ้าไปมองรัฐธรรมนูญเนี่ยดูข้อกำหนดต่างๆแล้วมันไม่ใช่แล้วจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจที่ประเด็นที่หนึ่งเราจะต้องพูดคุยกันว่าเอ๊ะ
ครับ
รัฐบาลบอกว่าไม่สนใจคำพูด แต่พลเอกชวลิตท่านบอกว่าต้องสนใจคำพูดอ่าอดีตรัฐมนตรีพูดอย่างนี้มันต้องสนใจบ้างนะไม่ใช่คุณมองว่าเขาเป็นอะไรแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยนี่ก็ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองเรื่องของสิบหกข้อของรัฐบาลที่นำเสนอต่อคณะร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลายๆเรื่องแม้กระทั่งถ้อยคำที่บอกว่า เอ่ออะไรนะ ปฏิวัติไปเนี่ยนะที่ปฏิวัติมาเนี่ย
กลัวกลัวเสียของ
ถ้าไม่ทำตามปฏิวัติกลัวจะเสียของเดี๋ยวเรามาคุยเอ๊ะมันมันมันคิดยังไงมุมคิดนี้เป็นมุมคิดถูกหรือคิดผิด
เสีย มัน มันเสียอะไร
ว่าถ้าปฏิวัติไปแล้วไม่ได้อะไรจะเสียของเนี่ยน่าคิดนะ
ครับ
น่าเก็บมาคิดว่าเอ๊ะความคิดนี้เป็นน่าจะเป็นความคิดที่ถูกทางแล้วหรือยังอันนี้ต้องวิเคราะห์กัน อ่ะ
ครับ
เป็นยังไงในมุมของท่านอดีตรัฐมนตรีท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรในความเห็น
ผมก็อ่านข่าวทั้งทั้งสองนายก
ของท่าน ฮะ
อดีตนายกทักษิณกับท่านพลเอกชวลิต
ฮะ
ท่านพูดด้วยความเป็นห่วงใยบ้านเมือง
ครับ
แต่ว่าคนในรัฐบาลโดยเฉพาะโฆษกรัฐบาล
อืม
บางทีไม่ฟัง
อืม
เสไก่อูเรานี่แหละ
อืม
บอกว่าไม่ให้เครดิต
ครับ
คือไปพูดจาในสิ่งที่มันมันแย่
อืม
ความจริงท่านก็ไม่รู้มีเครดิตขนาดไหน
อืม
สิ่งที่นายกทักษิณพูดก็คือเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยอย่างดรจำนงพูดก็คือว่า
ครับ
เราไปจัดฉากทำไม
อืม
ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วท่านก็เลยไปถึงขนาดว่า เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนลำบาก
อืม
ประเทศชาติมันถอยหลังเศรษฐกิจมันทรุดโทรม
ครับ
มันไปเดินต่อไม่ได้ กลายเป็นกลายมากลายเป็นว่าท่านไปพูดต้องมีดีลไปต่อรองท่านก็มายืนยันกับอัลจาซีรากับรอยเตอร์ใหม่ว่าไม่เคยจะไปพูดจากับใครเลย
นะฮะ อืม
แล้วท่านก็เงียบมานาน เรื่องนี้เป็นเรื่องด้วยความห่วงใยบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่พูดแล้วหวังอะไรล่ะแล้วเราไปอ่านคำพูดจริงๆท่านพูดเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
ว่าบ้านเมืองเรามันมันมันแย่
อืม
เพราะนั้นรัฐบาลเองก็ต้องฟังครับฟังหน่อยก็ยังดีมันไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลย
อืม
อันนี้ลุกขึ้นมาใส่เลย
อืม
แล้วก็มาพูดเรื่องปลองดองมันจะปลองดองยังไงแค่คนเป็นอดีตนายกซึ่งสร้าง ประเทศมาสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศ แม้จะไม่ดีที่สุดแต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาในเมืองไทยเนี่ย ก็หาตัวจับยาก
อืม
ตัดมาก็เป็นพลเอกชวลิตท่านประธาน
ครับ
อืม
พลเอกชวลิตท่านก็พูดด้วยความเป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วก็พูดดีด้วย
ครับ
ท่านบอกว่าไม่ใช่หน้าที่อะไรของทหารรีบถอยออกไปเถอะ จะมาอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์รีบเลือกตั้ง
อืม อืม
กลับเข้ากรมเข้ากองไปนี่พลเอกชวลิตพูด
อืม
ท่านเป็นนายทหารผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ
อืม
แล้วเป็นคนที่ผมชื่นชอบตรงความคิดความอ่าน
อืม
ท่านพูดอาจจะฟังยากนิดนึงท่านอำนวยเคยอยู่ด้วยก็รู้
ครับ
อืม
แต่ว่าท่านจริงใจที่จะพูดอยากให้รัฐบาลคสชเนี่ยอย่าไปนั่งอคติจนมองว่า คนนี้เป็นคู่ปฏิปักษ์ ผมผมนี่ยืนยันตลอดว่า
อืม
คนที่เขียนรัฐธรรมนูญชั่วคราวในคำปรารภ เขียนได้ดีไม่ทราบว่าใครอาจจะนั่งอยู่ในวันนี้
อืม อืม
เขียนว่ารัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยคสชที่ยึดอำนาจเนี่ย เพราะเหตุการณ์บ้านเมืองมันเดินไม่ได้จะเข้ามาแก้ไขปัญหาจะเข้ามาแก้ไขความขัดแย้ง
ครับ
แล้ววันนี้ผมก็ยังพูดอีกว่า ตกลงท่านมาสร้างความขัดแย้งเองหรือเปล่าหลังๆมาเนี่ย
อืม
ครับ
ท่านไปดูกฎหมายที่ท่านเขียนก่อนให้ปฏิบัติตามนั้นแหละครับ
อืม
เพราะนั้นเรื่องที่ผู้ใหญ่อดีตนายกพูดทั้งสองผมว่าควรค่าจะรับฟัง
อืมมุมด้านอำนวยฮะ
ครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าโดยเฉพาะผู้นำประเทศทั้งสองท่านคือท่านอดีตนายกทักษิณ
ครับ
และอดีตนายกพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยนะครับซึ่งผมเคยอยู่กับท่านพลเอกชวลิตมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ฮะ
เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมต้องยอมยกยกให้ท่านดรทักษิณ นายกทักษิณเนี่ยเพราะไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่ตั้งงบประมาณกลางปี
ครับ
เงินถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
เมื่อปีสี่ห้า นะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าไม่มีรัฐบาลไหนที่ตั้งงบประมาณกลางปีมาใช้ ไม่เหมือนไม่และปลดหนี้นะครับไอเอ็มเอฟได้ก่อนกำหนดไว้แล้วเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องให้เครดิตท่านนายกทักษิณมากในการบริหารประเทศนะครับทั้งสองเรื่องที่ประสบความสำเร็จและโดยเฉพาะยิ่งคำแนะนำคำติติงของท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยน่าจะต้องรับฟัง
ไอ เอ็มเอฟ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลคสชเนี่ยน่าจะต้องรับฟังความติติงของผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะครับในอดีตที่ผ่านมาก็เคยบริหารประเทศมาและในส่วนของท่าน พลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยก็ถือว่าท่านเป็นชายชาติทหารคนหนึ่ง
ครับ
ที่กล้ารับผิดชอบ สามารถลาออกจากผบทบ
อืม
มาเล่นการเมือง
อืม
นี่คือความจริงใจของ นายกในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการบริหารบ้านเมืองท่านถือว่าไปไม่ได้เนี่ยท่านตัดสินใจลาออก
ครับ
เป็นนายกคนเดียวที่กล้าลาออกฉะนั้นต้องให้เครดิตท่านนายก ชวลิตมากนะครับในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองหากว่าตัวเองไม่สามารถเดินหน้าไปได้ลาออกเลยเขาเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทางคสช.ได้รับฟังว่าวันนั้นวันนี้เนี่ยท่านดูปัญหาเศรษฐกิจเป็นยังไงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างไรความแห้งแล้งของในหมู่บ้านตำบลเป็นอย่างไรความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าหากท่านไปดูจริงๆแล้วเนี่ยท่าน
ครับ
ท่านน่าจะตัดสินใจได้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะท่านการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้เลยในขณะนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ในขณะนี้เนี่ยเห็นว่าไปลงข่าว นะครับเดินไปจังหวัด อุทัยธานีไปแจกที่ดินสรรพากรถึงให้ระยะเวลาถึงสามสิบปีเนี่ย
ครับ อืม
นี่คือหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องจังหวัดลพบุรีในขณะนี้จังหวัดลพบุรีเนี่ยมีพี่น้องประชาชนชาวตำบลพะเนียดตำบลคลองเกตตำบลโคกตูมตำบลห้วยโป่งนี่เดือดร้อนเรื่องที่ทำกิน นะครับอยากให้ทางภาครัฐได้มาดูแลตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนในขณะนี้พี่น้องประชาชนก็ทำอยู่แล้วแต่จะให้ปลูกข้าวโพดได้อย่างเดียวแต่ชาวบ้านก็ต้องการปลูกมันและปลูกอ้อยมันไม่มันทนแล้ง
อืม ครับ
นะครับก็อยากจะให้มามองดูทางจังหวัดลพบุรีบ้างเพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศให้อยู่ดีกินดีนะครับนี่เป็นหน้าที่เพราะฉะนั้นในขณะนี้ผมมองว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับทำให้พี่น้องประชาชนสับสนวันหนึ่งออกมาวันอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ว่าอีกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับว่า
อืม
สวเนี่ยจะมาจากยี่สิบกลุ่ม
ครับ
อยู่ๆบอกไม่เอาแล้วสนชเสนอบอกว่าแต่งตั้งเลย
อืม
เอาสนชมาเป็นสวเลยดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันจะเจาะรูไปสู่นายกคนนอก
อืม อืม อืม
ผมยังไม่เห็นด้วยตรงนี้นะครับ
นี่คือตัวสาเหตุปัญหาแต่ผมเองผมมองอย่างนี้
ครับนี่ปัญหา
คำว่ารับฟังเนี่ยนะมันต้องรับฟังทุกคน ยาจกขอทานก็ต้องฟัง คนติดอยู่ในเรือนจำก็ต้องไปถามเขา ต่อให้เขามีความผิดลงโทษประหารชีวิตก็ควรจะต้องฟังเขาว่าความคิดในมุมอะไรต่างแต่ละคนเนี่ยแล้วมาผสมผสานในการแก้ปัญหาอย่าไปใจแคบ อย่าไปมองอคติว่าเขาเป็นใครที่สำคัญเนี่ยผมผมเห็นด้วยกับทั้งสองท่านในมุมว่าต้องฟังท่านดรทักษิณชินวัตร อย่างน้อยท่านต้องฟังเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ไหม คนเราจะฟังใครต้องดูประสบการณ์ ดูความสำเร็จของชีวิต
ใช่ครับ
ความสำเร็จในชีวิตดรทักษิณชินวัตรถ้าไปดูประวัติของท่าน ท่านจากเช็คเด้ง แล้ววันนี้ก็ต้องยอมรับก็เป็นแสนแสนล้าน ธุรกิจเยอะแยะมากมาย คนในโลกให้ความสนใจเชื่อมั่นในตัวท่านอดีตนายกรัฐมนตรีดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรเชิญไปที่ปรึกษา
ครับ
ไปกันหมด ประเทศไทยเราประเทศเดียวที่ คนบางกลุ่ม ปฏิเสธความสามารถ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนี่นี่เรื่องส่วนตัว
ครับ
นะครับในธุรกิจของท่าน ผมว่าแค่นี้ยอมรับไหมกับการที่จะออกมาท่านจะออกมาคอมเมนต์ในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมือง ผมว่าพอแล้วเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะ
ครับ
เรื่องประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องธุรกิจเนี่ยนะครับแล้วสำคัญก็ใช่ไหม ท่านไปไหนบรูไน
สิงคโปร์
ไปสิงคโปร์และไปบรูไนไปไง เวลาขอขอขออนุญาตเวลานั่ง คุยกับ
กับสมเด็จนะ
สมเด็จอ่ะ ท่านนั่งอยู่ตรงไหน ท่านให้สมเด็จท่านให้ให้แค่เกียรติขนาดไหนโต๊ะเสมอกันนะครับ
ครับ
ท่านรู้รูปหรือยัง
ใช่ ดูแลวฮะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงรับไปท่านถูกไหมอย่างเงี้ยในมุมหนึ่งที่ที่คือไม่ได้ว่าใคร แต่เป็นมุมหนึ่งว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะสะท้อนว่าต้องฟังท่านเกินครึ่ง ประการที่สองผลงานในตัวรัฐบาล ไอ เอ็ม เอฟ ท่านอำนวยพูดเมื่อกี้
ครับ
กี่ปีในกำหนดที่นะแต่ท่านเข้ามาปุ๊บท่านแก้ไขปัญหา ไอ เอ็ม เอฟ นะนี่คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของบ้านเมืองเรื่องประเทศ ไม่ควรจะฟังท่านหรือ
ครับ
เศรษฐกิจแม้กระทั่งวันนี้หลาย ๆ โครงการรัฐบาลนี้ก็เอามาใช้
ใช่
กองทุนหมู่บ้านเป็นไง เอ่ออะไรนะเอ่อ
เอส เอ็ม อี
เอสเอ็ม
S
อี เป็นไง
เอส เอ็มแอล
เอส เอ็มแอล
เอส เอ็ม แอล เป็นไง อะไรนะ โอท็อป เป็นไง
ก็อันเดิมนะฮะ
ก็อันเดิมหมดถูกไหมล่ะอันนี้เราต้องยอมรับว่าสิ่งนี้คือคิดในสมัยท่านอดีตรัฐมนตรีดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรและเราก็เอามาใช้
อันเดิม
แต่วันนี้เรากลับปฏิเสธในข้อความเห็นแย้ง หรือว่าข้อคอมเมนต์หรือว่าคำติติงของรัฐบาลว่าประเทศไทยเนี่ย นะฮะ มันยังลวงอยู่ ในเรื่องประชาธิปไตย ถ้าคุณไปเขียนรัฐธรรมนูญอย่างนี้
ก็ไม่ยอมรับความจริง
ถูกไหมฮะมัน
ท่านท่านทักษิณบอกว่าท่านนายกทักษิณบอกว่าเป็นการจัดฉากเลือกตั้ง
ครับ
พวกเราก็พูดกันตลอดว่าถ้ารัฐธรรมนูญกติกาแบบนี้เลือกตั้งไปก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
เหมือนเมื่อวานเนี่ยท่านอำนวยคลังผาได้ให้สัมภาษณ์เรื่อง
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งสามเก้า
ครับ
ครับ
เรื่องกรรมาธิการ
ครับ
ไม่ให้แปลยติ
อือฮึ
ผมบอกว่าถ้าบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้อยู่ ไปแก้เถอะครับอาจารย์มีชัยอย่ามาดันทุลังเลย
ครับ
มีเวลาถึงยี่สิบเก้ามีนา
อือฮึ
ไปจัดการที่กลุ่มอื่นๆขอร้องเรียกร้องไปสิทธิ เสรีภาพอะไรท่านก็แกล้งทำมาเออเดี๋ยวลืมเขียนเดี๋ยวจะเขียนให้
อือฮึ
นี่คอรอมอเดี๋ยวจะพูดเรื่องคอรอมอขอมาอีก
ครับ
เอาอีกแล้ว
ครับ
อือฮึ
ไอ้คนอื่นฝ่ายประชาธิปไตยขอ เรื่องทั่วๆไปกลับมองว่าเป็นการจะเรียกผลประโยชน์
อืม
ครับ
ก็คิดซะอย่างเนี้ย
อือฮึ
เหมือนที่บอกว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่รู้ล่ะยึดอำนาจมาต้องไม่เสียของเสียอะไร
อ่ะ
วันนี้มันเสียหายมากแล้ว
อือฮึ
ถ้าจะบอกเสียของนะเสียหายทางเศรษฐกิจเยอะแยะ
อืม
เห็นไหมตัวเลขส่งออกเป็นไง
อือฮึ
ขึ้นต้นเดือนแรกแรกๆก็โอ้โหก่อนปีใหม่ปีหน้าคุณสมคิดจาตุนี่แหละ
ครับ
อือฮึ
บอกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นการส่งออกจะดีขึ้นเดือนแรกโดนไป
อือฮึ
แปดจุดเก้า
ครับ
ลบนะ
อือฮึ
แล้วลบคำว่า แปดจุดเก้า ฟังดูก็เหมือนน้อยเหมือนเหมือนเหมือนมาก จะมากกว่านั้นอีกถ้าไปเทียบกับมกราห้าแปด
อืม
เพราะเขาเทียบจากมกราห้าแปดไอ้มกราห้าแปดมันติดลบมาจากห้าเจ็ดอยู่แล้ว
อืม
ยังมาลบอีกสรุปแล้วลบประมาณมกราห้าแปดมัน ห้าจุดเก้า
อืม
อันนี้ลบจากปีห้าแปดมา
อืม
สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้เศรษฐกิจพวกนี้ท่านนายกทักษิณนั่นมีประสบการณ์
ครับ
ฟังหน่อยก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลย
อืมไม่ใช่ไม่ใช่มีปากไว้โต้
ใช่ไหมครับ เออ
มีหูกลับไม่ได้ใช้เลย
ใช่
มันต้องฟัง
ฟังหน่อย
ครับ
อ่าคือคือคือหลายๆมุมเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเอ่อท่านคิดพูดเมื่อกี้ มันเป็นมุมที่เราและหลายๆคนพูดกันมาตลอด
ใช่ใช่
แล้วในขณะเดียวกันฝ่ายที่เป็นฝ่ายบริหารก็พูดอีกมุมหนึ่งมาโดยตลอด และวันนี้มันต้องมองกลับมาที่ตัวเองสรุปแล้วที่ฉันพูดกับที่เขาเตือนเนี่ย ฟังเขาควรจะฟังเขาบ้างไหมเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในอนาคตต่อไป อย่าไปมองว่าอยู่ฝ่ายไหน อะไรที่เป็นคำแนะนำที่ดีผมว่าต้องฟังนะเสียไก่อูเหมือนกันพูดตรงๆนี่แหละบางอย่างท่านผมว่าท่านอย่าโต้เลยนะครับท่านเป็นทหารท่านไปโต้เรื่องเศรษฐกิจท่านโต้ไม่ได้หรอก ถูกไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นอ่ะคือฟังดีได้ไหม แล้วก็เอาสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ยนะฮะถ้ามันจริงต้องขอบคุณเขา ขอบคุณที่เขาพูดจริงแล้วเขานำเสนอแล้วเราก็มาใช้
ที่ที่ท่านอำนวยเล่าเล่าเรื่องหนึ่งสามเก้าเป็นไงนะครับ
คือเรื่อง
ย้อนย้อนอีกทีนิดนึงครับ
เรื่องงบประมาณ
ครับ
นะครับเรื่องงบประมาณเนี่ยทางกรรมาธิการเนี่ยเขาก็ท้วงติงมาว่าไม่เหมาะสมที่จะ ใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสแปรยติเนี่ย
ครับ
นะครับสสแปรยตินะครับคือกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยการตั้งงบประมาณเนี่ยเราก็มีการปรับลดงบประมาณก็อย่างผมอยู่เนี่ยประมาณ
อืม
สามหมื่น ล้านที่เราปรับลดเนี่ย
ครับ
แล้วก็ปรับให้ทางหน่วยราชการเนี่ยผ่านปลัดกระทรวงมาเสนอเข้าครม.แล้วก็มาที่กรรมาธิการแล้วก็จัดสรรให้ตามความเหมาะสมของประเภทเดือดร้อน
อืม
นะครับในกรรมาธิการเราก็จัดให้แล้วแต่จังหวัดไหนที่ขอมาแล้วก็จัดให้ผ่านมติครม.เราให้หมด
ครับ
นะครับหากว่าในขณะนี้ทำอะไรไม่ได้เลยมันผลตกกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา
อืม
นะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาเราก็เรื่องการศึกษาเราสนับสนุนเรื่องการศึกษาให้กับลูกหลานเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อืม
ทั่วประเทศไม่ใช่ว่าทำเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่คือในหน้าที่ของกรรมาธิการเพราะฉะนั้นการที่ทาง ทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ ห้า ห้าแปดเนี่ยนะครับที่จะเป็นห้าแปดห้าเก้าที่จะทำกันอยู่เนี่ยผมคิดว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขหลายอย่างโดยเฉพาะในเรื่องงบประมาณหากว่าสสไปยติหลุดออกจากสสครม.ไปยติว่าหลุดจากครม.เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
กระทบกับผอ.สำนักงบประมาณด้วย
ครับ
ครับ
คือคือเรียนเรียน
ครับ
เรียนอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับว่า กรณีมาตราหนึ่งสามเก้าเนี่ย
ครับ
ผมอ่านแล้วยังขำเลย
อืม
อ่านแล้วจนผมก็เลยไปตีความว่าเอาตกลงที่สสสามสิบหกคนที่ท่านอำนวยเคยนั่งเนี่ยเขาไปนั่งในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณ
ครับ งบประมาณเนี่ยครับ
ก็ผิดด้วยนะ
ครับ
อืม
ผิดหมดแล้วครับ
คุณถ้าถ้าถ้าเขียนแบบอาจารย์มีชัยเขียนเนี่ย
ถูก ก็ถือว่ายุ่งเหมือนกัน
คุณก็ไปยุ่งงบประมาณ
ครับครับ
แล้วสมมุติ
<laughs> เออ
ครับ
อืม
ปกติเรานี่พูดกันในสภาเวลามีเรื่องอะไรเราก็ไปหารือในสภาหรือไปยื่นกระทู้
ครับ
ครับ
วันหนึ่งนายสมคิดเชื้อคงไปยื่นกระทู้ถนนสายกอไก่มันลำบากมากกรมทางหลวงชนบทกรมทางหลวงอยู่
อืม
ผิดหมด
ไหน จัดการหน่อยมาช่วยหน่อย
อืม
วันดีคืนดี กรมทางหลวงเขาก็มีหนังสือไปแจ้งสภาแจ้งกรมทาง
อืม
กรมทางหลวงไปเห็นไปสำรวจแล้วมันเดือดร้อนจริงๆแล้วเขาก็ใส่ไปในงบประมาณ
อืม ครับ
ครับ
อย่างนี้ผมผิดหรือไม่
อืม
สมมุติผมยื่นกระทู้
อืม
หรือผมยื่นหารือในสภา
ครับ
อืม
โดยธรรมชาติสภาก็ต้องทำหนังสือสิ่งที่ผู้แทนเนี่ย ไปยื่นกระทู้หรือหารือแจ้งไปยังหน่วยงานว่าเนี่ยเขาหารือมาอย่างนี้นะเขา
ครับ
ยื่นกระทู้มาอย่างนี้นะถนนสายกอไก่เนี่ยมันลำบากมาก
อืม อืม
ไปปรับปรุงไปสร้างซะไปพัฒนาใหม่
อืม
กรมทางก็ไปสำรวจหรือทางหลวงชนบทไปสำรวจ
อืม ครับ
แล้ววันดีคืนดีไม่รู้ผมก็ไม่ทราบ
อืม
แล้วได้งบประมาณ
อืม
ถ้ามีคนไปร้องว่านี่ไงนายสมคิดพูดในสภาไง
จึงได้งบมา
จึงได้งบมา
อืม
มีผลประโยชน์ทับซ้อนในเรื่องงบประมาณ
ครับ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำงาน
อืม
แล้วจะเอาผิดนะครับ
อืม
เอาผิดไม่ใช่เอาผิดแต่นายสมคิดนะครับเจ้าหน้าที่ทางหลวงด้วย
อืม
ครับ
สำนักงบประมาณด้วย
อืม
แล้วเรียกเงินคืน
อืม
แล้วอัตราการเรียกเงินในมาตราหนึ่งสามเก้าเนี่ยเรียกคืนยี่สิบปีภายในยี่สิบปีได้เลย
ครับ
คอรอมอที่อนุมัติ
อืมอืมถือว่าสนุสนับสนุนนายสมคิด
โดนด้วย ใช่
มัน มันจะเกี่ยวข้องกับไปกรรมาธิการสามสิบห้าคณะด้วย
อ่าฮะ
ถูกต้อง
กรรมาธิการสามสิบห้าคณะเนี่ยมันมันเป็นองค์กรที่ตรวจสอบการทำงานของภาครัฐด้วย
มันไปหมดเลย
ครับ
นะครับและในขณะนี้ก็มาตั้งสิบสอง ปฏิรูปสิบสองด้านด้วยกัน
อ่าฮะ ครับ
มันก็เป็นรอไอ้สามสิบห้าคณะนี่แหละครับจากสามสิบห้าเหลือสิบสอง
อืม อืม
ในขณะนี้ตั้งตั้งตั้งประธานหมดแล้วสิบสองปฏิรูปสิบสองด้านเนี่ยนะครับตั้งประธานหมดแล้วในขณะนี้ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนด้วยกัน
ครับ อืม อืม
ทั้งกรรมาธิการกับประธานนะครับผมก็ติดตามอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะบทบาทในสภาผู้แทนราษฎรมันจะหายไปจะเหลือที่คณะทำงานปฏิรูปสิบสองด้านเท่านั้น
อืม
คือคือท่าน
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะท่านอำนวยกับท่านอาจารย์
ครับ
ปัญหามันคือว่าไปลดบทบาทของ ภาคฝ่ายการเมืองก็คือฐานที่มาจากประชาชน
ครับ ครับ
อืม
ไปเพิ่มบทบาทของข้าราชการประจำ
ครับ
อืม
โดยอยู่ในส่วนของยุทธศาสตร์ยี่สิบปีที่ว่านี่ไง
ครับ
ครับ
มันก็จะมาเกี่ยวเนื่องกันกับหน้าที่รัฐสิบสองด้าน
ครับ
ที่ท่านอำนวยพูด
อืม อืม
ไปคุณมีชัยไปกำหนดรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ใช่คุณมีชัยคนเดียวนะผม
ครับ
อืม
ว่าพลเอกพลโทหรือ สถาบันอะไรต่างๆ สี่ห้า คนที่เข้าไปนั่งอยู่ในห้องกระจกเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นคนเขียนออกมา แล้วทำแผนสี่ปีทำยี่สิบปีมันเป็นไปได้ยังไง
อืม
ลดลดบทบาทของสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด
อืม
ถูกต้องก็คือลดอำนาจประชาชน
คือไม่ยึด ยึดไม่ยึดโยงประชาชน
อืม แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนสโลแกน รัฐบาลของรัฐโดยรัฐและเพื่อรัฐ
มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> เอาจริงๆเพราะว่าเพราะว่ารูปแบบ
<laughs> มันคงจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็เป็นของรัฐเพราะว่ารัฐเป็นตัวกำหนดหมดแล้ววันนี้เขียนยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเขียนสิบปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่
ครับ
เขียนกลไกของรัฐเข้าไปครอบอยู่ในตัวรัฐธรรมนูญก็ของรัฐเพราะว่าคนของรัฐไปทำหมด
ที่
สสนั่งเฉยๆ
ใช่ไม่ต้องทำอะไร
อ่ะ
ครับ
แล้วต่อไปนี้ใครไม่ทำตามยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเพราะรัฐธรรมนูญไปเขียนอีกมาตราหกสิบเอ็ด
ครับ
ครับ
ผมไปอ่าน ต้องทำตามยุทธศาสตร์
ครับ
แล้วยุทธศาสตร์นี้มาเร็วนะเดี๋ยวเราจะได้เล่ากันตอนหลัง
ครับ
อือฮึ
ยุทธศาสตร์นี่มาเร็วตรงไหนสสภาปฏิรูปเสนอแล้ว
อือฮึ
ผ่านหนึ่งร้อยหกสิบสี่ต่อห้าเสียงแล้ว
ครับ
ครับ
เพื่อจะเข้าสนช
อืม
สนชก็ต้องไปพิจารณายุทธศาสตร์ยี่สิบปีโดยคณะกรรมการโดยใครก็ไม่รู้
ครับ
แล้วยุทธศาสตร์เนี่ยใครเขียนใครก็ไม่รู้สภาพัฒน์
นะฮะ ถูก
พวกปลัดกระทรวงบ้างขอโทษนะไม่ใช่ว่าปลัดกระทรวงไม่เก่ง
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าสภาพัฒน์ไม่เก่ง
ครับ
แต่ไม่ใช่หน้าที่ท่าน
อือฮึ
หน้าที่ท่านทำแผนหลักในสภาพัฒน์ห้าปี
อือฮึ
ห้าปีเนี่ย ผมยัง
ถือว่านานแล้วสำหรับการเขียนแผนในยุคปัจจุบัน
ถือว่านานแล้วนี่คุณจะเขียนสี่แผน
ถูก
ผมผมผมต้องขออภัยอาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดว่าแผนสี่ปีผมจำผิดแผนละห้าปีฮะ
ครับ ห้าปี
ครับ
ครับ
แผนสภาพัฒน์ห้าปี
ห้าปีครับ
อือฮึคือคือคือในมุมการเขียนแผนพัฒนาความจริงมันต้องเป็นมุมของประชาชนเข้าไปเขียน
ถูกต้อง
แล้วถ้ารัฐธรรมนูญจะเขียนให้เขียนเพียงแต่ว่าให้มีแผน ให้มีแผนส่วนรายละเอียดต้องไปให้รัฐบาลประชาธิปไตยเขาทำเพราะว่าความหลากหลายในการแสดงความคิดเห็นเขาสูงกว่าเขาเหนือกว่าเยอะ นะครับฉะนั้นแผนเนี่ยมันมันจะล็อกโดยรัฐธรรมนูญไม่ได้อย่างที่ผมเคยพูดถ้าคุณล็อกแผนในรัฐธรรมนูญยี่สิบปีเนี่ยอย่างที่เราพูดอ่ะก็คือ ประเทศวันนี้มันมันมันเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วท่านไปเขียนแผนอย่างนั้นแล้วเปลี่ยนแล้วต้องไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันก็ไม่ให้แก้ก็นี่ก็ไม่ได้แล้วท่านทักษิณพูดมาอย่างนี้เราไม่เชื่อท่านเหรอ
มันจะทำก็ใช่ไง
คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเพราะเพราะมีคนทั้งท้วงติงมาบ้างก็แก้ไขเป็นบางจุด
นะฮะ
มันก็จะไม่สัมพันธ์กันระหว่างมาตรากับในเรื่องของกฎหมายลูกเนี่ยผมคิดว่ามันจะยุ่งยากมากเรื่องไปมากแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า
ครับ นะฮะ
ทางกรรมาธิการเนี่ยนะครับคงรับฟังทุกฝ่าย
ครับ
หากว่าทางกรรมาธิการรับฝ่ายเดียวเนี่ยโดยเฉพาะทางครม.เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นโอกาสของประเทศไทยถอยหลังไป
อืม
ถึงสามสิบปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทางกรรมาธิการต้องต้องชั่งใจทำอย่างไรที่จะเดินหน้าประเทศไทยให้ได้
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสืบทอดอำนาจเนี่ยไม่ควรมีอีกต่อไป
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อมีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยรัฐบาลเก่าต้องหยุดทำการทำหน้าที่
อืม
นะครับหากว่าจะเป็นพี่เลี้ยงในคสช.ยังอยู่ก็อยู่ไปแต่ก็เป็นพี่เลี้ยงดูในเรื่องความมั่นคง
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องความอ้างแต่เรื่องความมั่นคงความความขัดแย้งเนี่ยคือเราต้องหากย้อนไปปีห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
จะเห็นได้ว่าทาง เรียกว่าทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ดำเนินการ
อืม
นี่เป็นเหตุเกิดวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
อืม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งกกตผมเคยพูดตลอดว่ากกตไม่จัดการเลือกตั้งผู้ รักษาความมั่นคงไม่ดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยผมคิดว่ามันตรงเป็นเรื่องตรงนี้
ครับ
ไปอ้างเหตุที่ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งมันไม่ใช่มันเหตุมันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหากว่าคนที่ทำงานเนี่ยหากว่าทุกคนรู้จากตัวเองว่าทำอะไรผิดทำถูกเนี่ย
ครับ
หากยอมรับผิดผมคิดว่ามันไม่มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ในขณะนี้จะไปผูกพันถึงห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยผมเห็นด้วยในการที่จะทำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยเลยนะครับ
อืม อืม
ก็ก็ที่พลเอกชวลิตพูดแหละอาจารย์
ครับ
ครับ
ท่านบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ทหารถอยไปเถอะ
ครับ
อืม
และอย่าลืมว่าเวลาเขียนแผนยุทธศาสตร์ไว้ที่ผมพูดว่าคุณเป็นใคร
ครับ
ครับ
แล้วเวลาแผนตรงนั้นเราจะเลือกตั้งไปทำไม
อืม
เพราะคุณเขียนเสร็จแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญถ้าไม่ทำก็บอกว่า ขัดกฎหมาย
ทัด ครับ
อืม
ผิดรัฐธรรมนูญ
ครับ
มีบางคนไปพูดอีกว่าไม่เป็นไรพลเอกประยุทธ์นี่แหละฮะผม
อืม
ไม่เป็นไรแผนยี่สิบปีนี่ห้าปีแก้ไขได้พลเอกประยุทธ์ครับท่านพูดถูกว่าแก้ไขได้ในกฎหมายแต่เรื่องจริงคือแก้ไม่ได้
อืม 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 <laughs> ไปดูไปดูมาตราอื่น
ครับ
ไปดูมาตราอื่นด้วย
ด้วยมันแก้ได้หรือไม่ได้
ครับ
นะครับ
<laughs> อย่าบอกว่าผมแก้อย่างเดียว
เอออย่าบอกว่าแก้อย่างเดียว
คือคือผมอย่างนี้ ผมนี่ผมชอบดูวิธีคิดก่อนคือหมายว่ามันเป็นมุมกว้างในในวิธีคิดในการร่าง ผมยกตัวอย่างอาจารย์มีชัยให้สัมภาษณ์บอกว่าวิธีคิดของท่านอย่างเช่นว่าท่านจะสร้างกลไกพิเศษก็ไม่ได้แปลว่ากลไกพิเศษจะต้องไป บังคับเรื่องคราวนี้แต่ท่านยกตัวอย่างมาตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นว่า นะเพราะเราจะออกกฎหมายเขียนออกมาลักษณะว่า เรื่องการใช้เงิน ผมจะให้เขียนเรื่องรัฐธรรมนูญให้กำหนดเขียนวินัยการเงิน ในขณะเดียวกันมันต้องมีมีมีความขลัง คือต้องมีบทลงโทษ
ใช่
อ่ะท่านท่านว่าอย่างนั้นดูดีแต่พอบอกว่ายกตัวอย่างมาว่าอย่างเช่นว่าเราเขียนกฎหมายเรื่องวินัยการเงิน นะก็จะเขียนลงโทษยังไงรู้ไหม ถ้าคุณไม่ออกกฎหมายเรื่องวินัยการเงิน ห้ามกู้เงิน ผมถามว่าอย่างนี้คุณเปิดทางตัวเองหรือฆ่าตัวเอง ถ้าเกิดมันมีอุปสรรคปัญหาบางสิ่งอย่างในเรื่องกฎหมายในรายละเอียดมันจะไม่สามารถออกกฎหมายวินัยการเงินได้คุณห้ามรัฐบาลกู้เงิน คิดถูกหรือคิดผิดอย่างเงี้ยนี่คือคือผมมองว่าวิธีคิดอย่างนี้ไม่ได้ตำหนิท่าน ท่านลองกลับไปทบทวนวิธีคิดของท่านดูซิว่าบางครั้งคนเราเนี่ยมันเก่งเหมือนจึงต้องฟังคนอื่นเขามั่งไง
ใช่ไงต้องฟังฮะ
คือต้องฟังอื่นไม่ได้ว่าท่านเก่งเลยท่านอาจจะเก่งในมุมของท่านแต่ถ้าคนอื่นเขามาแย้งไอ้อย่างผมแย้งอย่างเงี้ย ถ้าออกกฎหมายวินัยการเงินไม่ได้ห้ามรัฐบาลกู้เงิน อีกยี่สิบปีออกวินัยการเงินไม่ได้เนื่องจากฝ่ายค้านไม่ยอม
ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างที่ผ่านมาในปีห้าสามปีห้าสี่ ยื้อกันอยู่อย่างเงี้ย ประเทศจะไปกู้เงินใครไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
รัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้คิดได้ดี
ครับ
คือดูเหมือนดีแต่พอลองคิดต่างบ้างดิ
มันมันอย่างนี้ท่านอำนวยผมฟังหลายคนสัมภาษณ์ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายคสช.โดยเฉพาะสายทหาร
ครับ
พูดเลยบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเพื่อเป็นแนวทางไม่ให้รัฐบาลที่มาทีหลังเนี่ยหมายถึงรัฐบาลหลังเลือกตั้งมีแนวทำงานสเปะสปะ พี่น้องครับ พี่น้องเขาเลือกมาถ้าท่านคิดอย่างนั้นอย่าเลือกตั้ง
ครับ
เพราะการเลือกตั้งก็คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องสนอง ปัญหาตอบสนองต่อพี่น้องประชาชนที่เลือกเข้ามา
อืม
ครับ
สุดท้ายผมบอกว่ารัฐบาลหรือพรรคต่างๆจะเขียนนโยบายยังไงล่ะ
ครับ
จะต้องไปลอกยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเหรอหรือจะมาเขียนนโยบายเอง
อืม อืม
ทีนี้พอเขียนนโยบายเองโดนสองเด้ง
อืม
เด้งหนึ่งถ้าคนไปร้องว่าไม่ทำตามยุทธศาสตร์คุณผิดเด้งที่สองคุณไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้กับกกต.ว่านโยบายนี้ถ้าไม่ทำผิดอีก
อืม
นิดอีก
อืม
แปลว่าผิดสองเรื่องสามเรื่อง
ครับ
สรุปแล้วรัฐบาลจะมาใหม่หนึ่งทำอะไรไม่ได้เลยหรือทำอะไรได้ยากมาก
อืม อืมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงสองนี่จะมาพูดถึงวิธีคิดนี่แหละครับผมมองหลักการของอาจารย์มีชัยที่เขาเขียนไว้สี่ข้อ นะว่าหลักที่มาร่างรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สี่เรื่องที่มาเป็นหลัก ปัญหาที่ทำให้เกิดความวุ่นวายไม่สงบประชาชนไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม สอง มีการทุจริตในบ้านเมืองมากและจำนวนสูง สาม คนขาดวินัย สี่ การบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มงวด นี่คือสี่หลักที่เอามาร่างกฎหมายของประเทศ นี่คือวิธีของอาจารย์วิชัยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับ